สองกิกะไบต์
อ่ะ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 
วันแม่ปีนี้อย่าลืม มอบสกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
จะบีบดิ้นของมันนั่นเลย
ให้แม่ที่คุณรัก
ออกกำลังไปในตัว
สกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
อืมอืม เออ
หมดแล้วเหรอ วันนี้ดีจังอยากกินอะไรก็ได้กินฟรี
อ่ะ อ่ะอ่ะดิมา
บนโลกก็มี
พิซซ่าฮัทซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งสั่งเลยฟรีทุกหน้าฟรีทุกคอถึง
มา มา เร็ว
สิบสอง สิงหาคมนี้พิซซ่าฮัทหนึ่งเก้าศูนย์
มาเร็ว
ผลไม้ดีเกิล ใหม่เบนโทเลทัมแอคเน่ Clear and Whitening
ถามใครแพ้เสร็จแล้วนู้นอะไรไม่รู้เรื่องให้คนที่เหลือมากระหน่ำคนที่ได้ ดาบสั้นให้เต็มที่ เอาละพร้อมครับเขย่าอันไหนแล้วถือไว้เลยนะครับเราจะเริ่มให้หมายเลขหนึ่งก่อนไปดู ดูเสร็จแล้วจะเก็บไม่เก็บไม่ได้เก็บนะครับ
มันเป็นนิสัยของพี่ เพราะพี่เป็นเด็กนักเรียนพี่เป็นอย่างนี้แบบแบบนี้แหละ
ก็ไม่มีเรื่องก็มีเรื่องเอาละครับดูเลยนะ